อยู่ที่ระดับ หัวไหล่นะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็ อ้อมพัน ต้นกล้วยมานะครับ ต้นกล้วยมาแล้วก็พันนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้ว เราก็ใช้บริเวณหัวไหล่นะครับเพื่อนๆ ดันไปที่ลำต้นนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมบ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะบ่าวชามายืนอยู่ที่ สวนหลังบ้านเช่นเดิมนะครับ มีป่ากล้วย มีต้นพุทรา มีมะเขือ มีพริกนะครับ วันนี้ บ่าวชาจะมาพูดเรื่องกล้วยกล้วยอีกแล้วนะครับ วันนี้กล้วยวันนี้คือกล้วยหอมทองปทุมนะครับ ที่อยู่ด้านหลังของเรานี้ กล้วยหอมทองปทุมบ่าวชาก็เริ่ม ออกหวีออกเครือได้นะครับสองต้นแล้วนะครับสองต้น สองต้นก็อยู่บริเวณนี้ประมาณ 3-4 ต้นนะครับ วันนี้บ่าวชาอยู่ในหน้าฝนนะครับ ต้นกล้วยเขา อาจได้รับความชื้นจากดินนะครับ ดินอาจจะมีการ ยุบตัวหรือว่า ทรุดตัวนะครับ ต้นไม้อาจมีการทรุดตัว ทีนี้กล้วยเขาก็เอ็นแล้วก็มีน้ำหนักนะครับ มีน้ำหนักทำให้ต้นเขาอาจล้มได้ วันนี้บ่าวชาจะพาเพื่อนๆมา ค้ำกล้วยให้ถูกวิธีนะครับ ค้ำอย่างไรให้กล้วยไม่หักนะครับ แล้วก็ไม่ล้มนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม เดี๋ยวเรามาดูการทำเลยนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นเราก็มายืนดูที่ เครือกล้วยนะครับเพื่อนๆ เครือกล้วย นะครับ ว่า โน้มมาทางไหนนะครับ แล้วก็ เรามาดูที่ ต้นกล้วยนะครับ เราก็จะเลือก ต้นกล้วยนะครับ ห่างจากต้นกล้วยประมาณ ไม่ถึงฟุตนะครับ หรือประมาณ1คืบก็ได้นะครับเพื่อนๆบ่าวชาก็จะเลือกประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ไม่ถึงฟุตนะครับ แล้วก็เราก็จะตอกหลักลงไป นะครับ ก็ให้อยู่เยื้องๆกับ เครือกล้วยไปทาง ขวามือนะครับ ให้กล้วยอยู่ซ้าย กล้วยอยู่ซ้าย ไม้อยู่ขวานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ตอกลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็ถอนหลักขึ้นนะครับ ประมาณ เกือบ1ฟุตนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็นำ หลักนะครับ หลัก ค้ำนะครับเพื่อนๆ มาสอดใส่ นะครับ ในขณะที่เราสอดกล้วยขึ้นไปก็พยายามอย่าให้ลูกกล้วยนะครับ ก็สอดขึ้นไปให้เครือกล้วยอยู่ซ้ายไม้อยู่ขวานะครับเพื่อนๆ เราจะสอดขึ้นไปในลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆลักษณะนี้นะครับ ให้เครือกล้วยอยู่ซ้ายไม้อยู่ขวาขณะที่สอดก็ อย่าให้ไม้ไปถูกกับลูกกล้วยนะครับเพื่อนๆอย่าให้ถูกลูกกล้วยเพราะว่า กล้วยจะบอบช้ำนะครับ ก็จะได้ นะครับก็จะได้ระยะห่าง ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆหลังจากที่เรา นำไม้ลงหลุมเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ผูก เชือกที่เราใช้นะครับประมาณ1 เมตรครึ่งนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ผูก เชือกเลยนะครับ ผูกเชือกที่เสาไม้ การผูกเชือกก็ให้ผูกอยู่ที่ระดับ หัวไหล่นะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็ อ้อมพัน ต้นกล้วยมานะครับ ต้นกล้วยมาแล้วก็พันนะครับเพื่อนๆเสร็จแล้ว เราก็ใช้บริเวณหัวไหล่นะครับเพื่อนๆดันไปที่ลำต้นนะครับ นี่นะครับ ดันไปให้กล้วยติดกับชิดกับไม้ แล้วก็ม้วนนะครับ เสร็จแล้วก็ ผูกเชือกธรรมดา ล็อกไว้หลังจากค้ำกล้วยเสร็จนะครับเพื่อนๆต่อไปก็จะเป็นการ ครอบถุงพลาสติกนะครับ ครอบถุงพลาสติกก็เราก็สังเกตดูว่า ลูกกล้วยของเรานะครับ ลูกกล้วยของเรา ตั้งตรงหรือยังนะครับชันขึ้นนะครับถ้าอยู่ในช่วงของที่เขายัง กลางลูกอยู่นะครับถุงพลาสติกก็อาจจะทำให้กล้วยเขา มี หักได้นะครับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้นะครับยังไม่คลุมถุงพลาสติกนะครับเพราะว่า เขายังเล็กอยู่ยังกลางอยู่นะครับต้องให้เขาขึ้นมา กล้วย หอมปทุมเครือนี้ก็ประมาณนะครับ1นะครับ2 3 4 5 6 7ประมาณ7หวีนะครับเพื่อนๆครับวันนี้บ่าวชา ก็พาเพื่อนๆมาดูการค้ำกล้วยนะครับให้ถูกวิธีแล้วก็เป็นการค้ำกล้วยหอมทองนะครับประโยชน์ก็คือเพื่อป้องกันการโค่นล้มของ ต้นกล้วยนะครับเพราะว่าในหน้าฝนหรือว่ากล้วยนะครับเมื่อออกเครือแล้วนะครับกล้วยลูกของกล้วยก็จะเพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆทำให้ต้นกล้วยต้นแม่ของเขารับน้ำหนักไม่ไหวนะครับก็อาจจะโค่นล้มทำให้เสียหายต่อ พืชไร่หรือว่าพืชสวนของเรานะครับการเกษตรของเราก็มาค้ำกล้วยไว้ นะครับการ ทำภายในครอบครัวหรือว่าทำเพื่อ รับประทานนะครับ ในบ้านก็อาจจะเป็นจุดเล็กๆ จุดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราสามารถนำไปปรับปรุงใช้กับสวนของเราที่ปลูกเยอะๆได้ ก็บ่าวชาก็ยินดีนะครับ เพราะว่าการนำสิ่งที่ถูกวิธีมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ รู้กันได้นำไปใช้กันบ่าวชาก็ยินดีนะครับ นี่ก็คือการ ค้ำกล้วยที่บ่าวชาทำในวันนี้นะครับ เพื่อนๆหากเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ หรือว่าชอบใจในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ในช่องบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ มี การทำเกษตรดีๆ หรือว่า เทคนิคการทำเกษตรนะครับ ที่บ่าวชาหรือบ้านสวนเกษตรพอเพียง ได้เห็นแล้วว่ามีประโยชน์ก็จะนำมาให้เพื่อนๆได้ชมในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ ก่อนจากกันไปขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ